สเปซ
สไปซ์
น้องมิ้นวันเนี้ย
สเปน
น้องมิ้นแบบพูดไม่ค่อยได้จะต้องให้พีคบอกว่าเป็นวุ้นแปลภาษาให้
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
พี่ จะพูดอะไรกระซิบมาได้เลย
แปลว่าอะไรครับพีค
หยุดไลฟ์ก่อนแล้วเล่นเกม
<laughs> อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ
หยุดไลฟ์ก่อนแล้วก็เล่น
เกม
อ๋อ
เกม
จริงๆที่ทำไปเมื่อกี้ไม่มีความหมาย
แล้วก็พี่เจอ ไม่มีความหมายเลยใช่
แต่เขาแปลให้เป็นความหมายได้
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยแต่เนี่ยเพิ่งลงแบบว่ามีโปรโมทอะไรไปงานคู่อะไรยังไม่รู้อ่ะอธิบายขยายความหน่อยดิมันมีงานคู่อะไรเนี่ย
ใช่ครับเป็นงานพูดอะไรไหมเดี๋ยวแปลให้
มันเกี๊ยวคู่กินเกี๊ยวแข่งกัน
เออ
ใช่เป็นงานแข่งกินครับ
อ่า
มหกรรมแห่งแข่งกิน
ใช่
แห่งปี
เออ
เบิกตัวเบิกตัวผู้ช่วย
2025
เออ
เบิกตัวผู้ช่วยเป็นลุงแอด
ฮะลุงแอดช่วยใครไม่ได้
มีอะไรอยากจะพูดอีกไหม
อยากจะพูดว่าวันนี้น้องเดนิสสดใสมาก
เออ
อยากจะพูดว่า
แทนไปได้ใช่ไหม
เห็นได้น้องเต้นเดนิสอยู่ไหนครับ
น้องเดนิสสดใส
อ๋อ
น้องอยู่นู่น
ใช่ทุกคนเห็นน้องทุกคนจะตื่น
เดี๋ยวตามไป เออเพราะว่าอะไร
เพราะน้องมาด้วยความสดใส
อืม
แค่สีชุดน้องก็กินขาดแล้ว
แล้วเห็นน้องมิ้นเป็นยังไงครับ
ใช่
ไม่รู้อ่ะ มันก็ จะเก่งๆนิดนึง
earth tone
เออ
โอ้ฟุกมาข้อชัก
<laughs>
มันก็แบบจริงๆนิดนึง
แล้วเห็นน้องพีคเป็นไงครับ
ต้นคริสต์มาสครับ
อืม <laughs>
ยังไงคะ
วันนี้มาในธีมต้นคริสต์มาสครับ
เออวันนี้เรามาทำอะไรช่องสามกัน
ไม่เขามาในธีมนกอะไรนะ
อ่า นกอะไร
นกอะไรน่ะ
นกขุนทอง
เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูได้
โอเค
ได้ได้
พูดแบบผมพูดมาถามไม่ไงน้องได้ในรอแล้ว
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ตามมาดูนะไอคนชั่ว
อันนั้นละครอันนั้นละคร
ไอคนชั่ว
อันนั้นละครละคร
<laughs> ทำไมคุณชั่วร้ายอย่างเงี้ย
ละครละครละคร
<laughs>
ละคร
ตกลงอ่ะคุณเลือกใคร คุณเอาเด็กๆมาแล้วคุณก็แบบว่าไปเอาคนเก่ามันยังไงไหนบอกดิ
ผมเลือกผู้ชมอยู่แล้วครับ ผมไปดูฝั่งนู้นดีกว่า
ไม่
ผมว่าฝั่งนู้นแล้ว
ตกไม่ตกลงเอาใครบอกก่อนแฟนละครเขาบอกว่า
ฝั่งนู้นแล้ว ผมเลือกผู้ชมอยู่แล้ว
เขาอยากรู้มากเลย ฮะ
ผมเลือกผู้ชมทุกคนอยู่แล้วผมเลือกความสุขของทุกคน อะไรอ่ะ
อะไรไม่ได้เองต้องตอบมาเองเลือกใครคน
ไม่มี ผมไม่เลือก
หมายถึงว่าเอาทั้งคู่
เป็นดุลพินิจของทุกๆคน
ไปเปิดเหรอ
ตามวิจารณญาณของผู้ชมเลยใช่เป็นปลายเปิดครับ
ไปเปิดเหรอ
เป็นปลายเปิด
แล้วเองเข้าไปในห้องกับเขาแล้วมันก็ตัดไปมันคืออะไรแล้ว
เออ
เหตุการณ์ต่อไปมันคืออะไรไหนบอกดิ
เป็นปลายเปิดไงครับ ผมว่าเหตุการณ์ต่อไปถามผมไม่ได้หรอกว่าต้องไปถามพี่ลิชชี
อ้าวถ้ามันเป็นปลายเปิดแล้วถ้าเป็นไมกี้อ่ะคิดว่ามันไป
่
เออ
ทางไหน
ไปทางหวาดรักต้องห้าม
อ๋อ
อ้าวอยู่แล้ว ก็ต้องไปตามชื่อเรื่องเลยครับ
อ๋อ
เออ โอ้ย วันนี้นอนเนาะไอ้นอนพอ
นอนพอนอนพอ
เออ
ไหนไหนเองโชว์หน่อย
ไม่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เธอคุณขาคู่พี่ชายคุณเขากำลังจะมีแฟนมีตอะค่ะ
มีแฟนแล้วเหรอครับ
เออ
เอ้ย
หุย
อุ้ย
อ๋อแฟนมี
คู่นั้นเขามีแฟนแล้วเหรอ ไหนไหนไมกี้บอกหน่อยว่าคู่เนี้ยเขามีแฟนกันแล้วอะ
มีแฟนกันแล้วเหรอ
แย้มอยากได้ร่างเจ้
เดือนหน้าเขาจะมีแฟนกันแล้วอะ
ร่างเจ้ไว้ให้แย้มนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เขามาเป็นผู้ Power Ranger
อ๋อ หาคนใส่ชุดเขียวอีกชุดมา
ผมอยากจะซื้อบัตรแฟนมีตทำไงดีอะครับ
นี่ไงเขียว
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ซื้อ
เอาไม่ซื้อ
ผมอยากจะซื้อไปแจกผู้ชมทางบ้านนะครับ
อ๋อ
โอ้ยเราเป็นเปย์เหรอ
ปากี้
ไม่ซื้อละ
เรียกไมกี้ไม่ได้เราเรียกฝาเปย์
ปากี้ปากี้
เรียกผมว่า เสียไมกี้
ปาไม่
เมื่อวานคือยังไงนะพี่ดูแล้วพี่งงอ่ะ
อ่ะนะ
ฮะ
อ่าเอานั่งเลยนั่งเลย
มิ้นยังอยากรู้เลยเออมิ้น
มิ้นถามเลยพี่ถามเหมือนกันว่าตกลงจะเลือกใคร
พี่ดู
จริงปะเนี่ย
แต่แบบเดี๋ยวนะคือดูตรงไฮไลท์เพราะว่าดูไม่ทันสด ดูในทวิตเอ้ยพูดได้ไหม
ได้
ในแอป
เออในแอปแอปหนึ่งเออแอปดำ
เออ
ฮันแน
แล้วพอตอ่นแรกก็ดูว่าไมกี้เล่นดูไปสักพักหนึ่งก็ขึ้นมาจบบริบูรณ์ฮะ
ใช่
อ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็จบอย่างนั้นเลยครับ
ก็ให้ทุกคนไปคิดเอาเอง
โอ้
คือจบสไตล์ไมกี้ไงไมกี้เขาเป็นคนอย่างนี้แหละ
มิ้น เออ ใช่
ฮะเป็นคนไง
จบสไตล์ไมกี้
ผมเป็นคนไง
หมายถึงว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นไมกี้ก็จะเลือกอย่างนี้แหละควงสอง
เออ
หล่อไมกี้
ผู้ชมทางบ้านไง
อ๋อ
ผมรักทุกคนไง
เขาให้ตัวเลือกคุณผู้ชมได้ไปแบบคิดเอาเองว่าแบบ
เอ อ แล้วมิ้นคิดว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นไมกี้ไมกี้เลือกใคร
เลือกอะไร
ตอบดีๆนะ
ไมกี้ไม่เลือกอยู่แล้ว
อ๋อทำไมอะครับ
เนี่ย
ยังไงดีพี่ชาย
ผมเลือกผู้ชมทางบ้านทุกคน
ฮะ อ่
อ๋อ
ผมเลือกความสุขของทุกๆคนเป็น
า
อ๋
หลัก
เออ
อ
พี่ชายนั่งเกรงเลยอะ
เขา
แล้วพีกอะครับพีคถ้าเกิด พีคถ้าเกิดเป็นพีคคิดว่าไมกี้เลือกใครครับ
คิดว่าไมกี้เลือกใครอะครับ
ครับ
เออ
เรียกพี่เขา
อ่อนไหวแล้วเนี่ยอ่อนไหวแล้วเนี่ย
เลือกพีคครับ
อ๋อ
แน่นะ ผมก็ต้องเลือกพี่พีคอยู่แล้วสิ
ใช่เพราะเดี๋ยวดิในเดือนหน้าพีคจะมีละครเรื่องใหม่
ใช่ครับ
เฮ้ย
เอ้ยแล้วมันมาลิงก์เรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
<laughs> ลิงเฉยเลย
เราไปได้เราไปได้
เราไปได้เรื่อยๆ
เราไปได้
เออ
ละครเรื่องใหม่
ไหนบอกหน่อยไหนบอกหน่อยเขาเล่นเป็นคน
ดุจอัปสรเหรอดุจอัปสรรีรันเหรอ
เพราะว่าเขากำลังมีละครเรื่องใหม่ที่แบบว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก
ใช่ครับ ขวัญฤทัย
เฮ้ย
<laughs>
ดูย้อนหลังนะครับสามพันนะครับ
เราจะได้ไหมเนี่ยเรื่องเนี่ย
เรื่องใดเรื่องหนึ่งครับผม
เฮ้ยแต่เรื่องนี้มันสนุกนะพี่
เรื่องใดเรื่องหนึ่งแสดงว่ามีหลายเรื่อง
แอบดูมาแล้วบอกว่า ไม่ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่ง
่
แฟนรักนะ
เรื่องสี่หนุ่มหรือเปล่า
แฟนรัก
เรื่อง
แล้วว่า
ที่แบบว่านางเอกเขาจะร้ายๆหน่อยอ่ะไม่
อ๋อห้ามพูดชื่อเรื่องใช่ไหม
อ๋อ
เออ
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 อ๋อเขาห้ามพูดชื่อเรื่องในไลฟ์เห
สอง
สอง
รอ
สาว
สาว
อ๋อ
เออ
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะใช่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 
สี่สาว
สี่สาวใช่ใช่ใช่
เป็น
พี่เค
เรื่องอะไรก็ไม่บอกหรอกแต่ว่ามันมีสี่คนเนอะมีพี่แอนเนอะ
ไม่
มีพี่เข็ม
มี Power
อืม
อุ้ม
Ranger
แล้วก็ลีน่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เป็นสองพยางค์ป่ะครับ
ใช่ใช่
อ่า
ไหนไหนใบ้หน่อยใบ้หน่อยเหมือน Hollywood Game Night อะ
พยางค์แรกไม่
<laughs>
<laughs> ก็บอกเถอะได้ยัง
ต้นด้วยนอนหนู
ฮะ
เรื่องที่สองลงท้ายด้วยบอใบไม้
อะไรวะ
นก
ได้ฮะ ไป
ละครเรื่องนก
เดี๋ยวเอาพี่พิงมินไปสัมภาษณ์ก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตไปสัมภาษณ์ก่อนนะครับ
ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ
อ่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่
เดนนี่คุยกับ
คนละเรื่องกันแล้วแหละ
อ้าว
ไป
เด
ให้เดนนี่คุยกับไมกี้
อ้าวต้นคริสต์มาสมานั่งกันหน่อยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คือนักแสดงก้าวเข้าสู่พันล้านป่ะครับเนี่ย
นี่ สวยหน่อย
ตายแล้วใช่ใช่ใช่เหรอคะ
เย้
นั่งนี่นั่งนี่
ชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้
เออ
นี่ผมต้องเรียกคุณว่าแบบนักแสดง อะไรนะเขาเรียกว่าก้าวเข้าสู่พันล้านใช่ไหม
ไม่ไม่ขนาดนั้น
อืม ขนาดนั้น
ได้ดูหนังเขายัง
เออได้ดูหรือเปล่า
ผมดู
ดูยังไง
มีอะไรจะถามไหมในหนังอะที่แบบวิ่งวิ่งอยู่ในชั้นสองบอกว่าเหมือนกับที่ร้อยกิโลอย่างเงี้ยวิ่งไม่สุดสักทีอะ
อืม
ทางไหนวะ
ทุกคนคะ
เขาก็เลยจะมีธี่หยดสามแล้วนะ
ผมดู
เออ
นี่ ธี่หยดสามอีกเหรอ
เออ
อ่ะ ไลฟ์นี้เป็นพยานผมจะจดลิขสิทธิ์ไว้ในไลฟ์นี้นะ
ว่า
ธี่หยดสามจบ มันจะไม่มีธี่หยดสี่
เพราะว่า
จะกลายเป็นที่ยศที่หยาดที่แย้ม
<laughs>
เลยเรียงชื่อเลย
เรียงเลย ที่หยาดที่แย้มที่ยิ้ม
ที่
ยิ้มไม่ไหนยิ้ม
ที่ยิ้ม
ชื่อยี่
ยี่
ยี่
เออ
ใครยิ้มวะ
คิดว่าธี่หยดสามเป็นยังไงไมกี้
ผมคิดว่าธี่หยดสาม
เราช่วยคิดพล็อตหน่อย
จะต้อง
เออคิดพอ
เออเออ
มีคนเสียชีวิต
เออ
เออ
และหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นครอบครัวตัวยอ
<laughs>
อยากจะตายไหม
ก็ มันก็จะไม่ได้เล่นสีไงถ้าตาย
เออ
โอ้ยก็บอกแล้วมันไม่มีสีมันมีแต่ที่แย้มที่
ไม่มีที่หยาดเหรอ
หยาด
รอเล่นภาคตัวเอง
อ๋
ใช่ไหม
ที่หยาดเฮ้ยผมรอที่หยาดแล้วเนี่ย
อ
อืมอืม
วันนี้ที่ยศมาไหมครับ
วันนี้ที่ยศนี่ที่ยอด
นี่ที่ยอด
เฮ้ยนี่
ที่ยอดมา
ที่ยอดที่ยอด
ที่ยอดมา
ที่ยอดมานี่เรา
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับที่ยอด
เกิดอะไรขึ้น
เขาพูดที่หยดสามอยู่
อ๋อที่หยดสาม
เขาบอกว่ามีสามเสร็จไม่มีสี่จะเป็นที่ยศที่ยอดที่หยาที่แย้ม
เออ
ผมอะจดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว
ที่ยี่
นั่นก็คือ
ก็คือพอที่หยดสามจบปุ๊บไม่มีที่หยดสี่
แต่จะเป็น
จะเป็น ที่ยศที่แย้มที่หยาด
พูดดีๆนะ
อ้าว
ที่ยักษ์
เอา
เออ
ที่หยาด
นิ่ง
ก็ดีลืมตัว
อ่ะแล้วถ้าไม่
เฮ้ยหัวร้อนหน่อยไปป่ะ
โดนเส้นโดนเส้น อย่าเป็นตัวเองบ้างอย่าเป็นตัวเองบ้าง
ไลฟ์สดไลฟ์สด
อะไรสดเหรอ
เออ
เออ
สวัสดีครับผม
<laughs> ทำไมมันดูเรียบร้อยขึ้นมาทันทีเลยอะเฟน
อ๋อคุมธีมหน่อย
เออ
นักแสดงก้าวเข้าสู่พันล้านอ่ะคุณอ่ะ
เออ เออ
แล้วถ้าไมกี้ต้องไปแจมเล่นที่หยดอยากให้เล่นเรื่องแบบเป็นบทอะไร
เป็น
ไมกี้นี่ต้อง
ลูกของหยาดกับประดิษฐ์
อ๋อ
จริงไมกี้เป็นหมอผีได้
พี่รู้ป่ะ อีช่วยอ่ะไอดอลผมเลย
เอาไหนไมกี้แสดงเป็นนี่ช่วยหน่อย
ยายช่วยอ่ะ
มา
ต้องหัวเราะแบบยายช่วยให้ได้
ทำไงอ่ะ
ต้องหัวเราะสูงเสียงสูง
ขอหนึ่งที
เดนิสทำเก่ง
เอา เดนิสละ เขาต้องแบบมี
นี่เป็นยังไง
อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยหลับตาฟัง โอ้ย
เฮ้ยขนลุกหลับเลย
หลับหลับ
ปล่อยมัน วันนี้อยากไหลหยดเลย
เดี๋ยว
หลับไหลตื่น
ส้มกับปลาต้องเข้า
ละครเป็นไงสนุก
สนุกมากเลยครับผม
สนุกคุณได้ดูหรือเปล่า
ใช่
ได้ดู
ตายแล้วชาชาเหรอคะล่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
<laughs>
นี่
รู้สึกไงบ้างครับละครที่มีมเยอะขนาดนี้
พี่รู้ป่าวว่าผมชัชชาไปกี่ร้อยรอบแล้วในชีวิตเนี่ย
<laughs>
พี่ให้ทายดูให้ทาย
เออ
ก็หลายสิบอยู่นะเห็นคลิปแบบเป็นตับเลย
เห็นคลิปรัวๆ
อันนั้นแค่สิอันนั้นแค่คลิป
เออ
มีอันไม่คลิปเลย
เออ
จริงเหรอ
อ๋ออันที่ซ้อม
อันที่สอง วันรับปริญญาผมเข้าไปในห้องส่ง ทุกคนที่เดินผ่านชัชชาใส่ผม
เออ
เอาเป็นมีมไง
ไม่ชัชชาก็จริงแล้ว
จริงเหรอ
ไหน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  เดนิสพูดจริงเหรอดิ
จริงเหรอ
<laughs>
ไม่ทำมันจริงเหรอ
ไม่เองอะเล่นไงอย่างเงี้ยพี่ชาเขาว่าไงมั่ง
ประเด็นนี้อ่อนไหวเหมือนกันนะครับ
<laughs> ได้เจอพี่ชามั้งยัง
อ่อนไหวเหมือนกันไม่เจอแต่ว่าพี่ชามาไลฟ์รูปผมอยู่ครับ
อ๋อ
รักพี่ชามากเลยครับผมมากเลย
<laughs> ไม่ทันแล้วจริงแล้วไปเยอะแล้วเนอะ
ไม่ทัน
รักพี่ชามากเลย
บัณฑิตจบใหม่
เฮ้ย
Congratulation
สาธุครับ
เออเกียรตินิยมอันดับหนึ่งบูมให้เขาหน่อยบูมให้เขาหน่อย
ใช่
มูมายัง
อะไรครับเนี่ย
อืม
3 ปีครึ่ง
พอ